สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะ พาทุกคนมาดูบอนสีมัฆวานนะคะ และบอนสีพรหมฤาษีค่ะ นี่เราก็จะพามาเปรียบเทียบนะคะ ต้นเล็กนะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างไร มองผ่านๆนะคะ มองแป๊บๆนี่มอง ด้วยสายตาแป๊บเดียวนี้นะคะ ก็ ดูแยกไม่ออกกันเลยนะคะว่าตัวไหนเป็นมัฆวาน ตัวไหนเป็นพรหมฤาษีนะคะ วันนี้เราก็จะชวนมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ต้นเล็กเบบีขนาดเท่านี้นะคะ ต้นนี้เขียนชื่อไว้ให้ดูด้วยเป็นมัฆวานรังสรรค์ค่ะ สำหรับมัฆวานรังสรรค์ตอนเล็กนะคะ ใบที่1เนี่ยนะคะ ใบเขาจะฮาร์ปนะคะ แล้วก็ก้านเขียวนะคะ ตอนเล็กก้านเขียวนะคะ1ใบ2ใบ3ใบก้านเขียวค่ะ พอมีใบที่4ออกมาก้านก็จะออกแดงน้ำตาลนะคะ และมีใบใหม่ออกมานะคะ ก็จะเป็นกระดูกนะคะ บอนมัฆวานนะคะ แล้วก็พรหมฤาษีเนี่ยจะเป็นบอนสีใบยาวนะคะ ปลายใบแหลม กระดูกของเขานะคะ เมื่อเขากัดสีแล้วกระดูกก็ ตรงป้ายสีแดงเนี่ยกระดูกจะเป็นสีออกชมพูนะคะ ตรงสีเขียวกระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวหรือมีออกชมพูด้วยนะคะ แต่พอใบของเขาเริ่มแก่ไปเริ่มนานไปสีของเขาจะซีดนะคะ ทุกคนสีจะไม่สดนะคะ มาดูบอนสีพรหมฤาษีเบบีกันต่อนะคะ สำหรับบอนสีพรหมฤาษีนั้นก้านของเขาจะออกเป็นสีแดงค่ะ นี่ดูง่ายเลยนะคะ ก้าน เป็นสีแดง แล้วก็ใบนะคะก็จะเหมือนกันกับมัฆวานรังสรรค์ค่ะ แต่นะคะ ใบของพรหมฤาษีก็จะ เป็น ปลายใบแหลมเหมือนกันนะคะ บอนสีใบแหลมเหมือนกันนะ วิธีการกัดสีก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพรหมฤาษีใบของเขาเวลานานไปใบของเขาจะสดทุกใบนะคะ สีที่ป้ายออกมาก็จะสีแดงแล้วก็เขียว ซึ่งสีสันนี้ก็คือ สีสดกว่าของมัฆวานรังสรรค์นะคะทุกคน เราก็มาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ ตอนเด็กนี่เลย ตอนเล็กเบบี ฝั่งขวามือนี่นะคะ มัฆวานรังสรรค์ค่ะ ส่วนซ้ายมือพรหมฤาษีนี่นะคะ สีของเขา จะสีสัน สดนะคะ สดกว่ากันนะคะ สีไม่ซีดนะคะ แล้วก็ก้านออกแดงค่ะ พรหมฤาษี ส่วนมัฆวานนะคะ ส่วนมัฆวานก้านก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนเล็กก็ออกเป็นเขียว ซึ่งมีข้อแตกต่างกันแบบนี้ค่ะ สำหรับต้นเล็กเบบีนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาไม่แพงนะคะ เพื่อนๆคนไหน ที่ชอบบอนสีโบราณนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นมาเขาจะสวยมาก ก็ลองหามาปลูกมาสะสมมาเลี้ยงดูนะคะสำหรับวันนี้ก็เข้ามาแนะนำบอนสีเบบีมัฆวานรังสรรค์กับพรหมฤาษีให้ทราบกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อก็จะได้แยกออกค่ะ ว่าพรหมฤาษีเป็นแบบไหน แล้วก็มัฆวานเป็นแบบไหน ตอนที่เขายังเบบีเด็กๆอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปพร้อมกับบอนสีมัฆวานรังสรรค์แล้วก็พรหมฤาษีเบบีค่ะ สวัสดีค่ะ